อูซุยนะคะ เด่นสุดๆไปเลย ฉูดฉาดอลังการ อูซุยในดาบพิฆาตอสูรนะคะ เริ่มด้วยส่วนใบหน้าจะมองขึ้นไปเอียงขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ผ้าคาดเนี่ยมีโหประดับของแวววาวฉูดฉาดตามที่เขาชอบพูดเลยนะคะ เอ่อ ด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ผมเนี่ยจะมัดแบบนี้นะคะ มัดรวบนะคะ แล้วก็เอ่อเติมเส้นที่ผมด้วยนะคะ มัดรวบตึงเนาะ แล้วก็ค่อยมาใส่ส่วนคอนะคะ ก็จะใส่เสื้อนะคะ เป็นแบบเอ่อเหมือนกับนักล่าอสูรทุกคนนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นเอ่อแบบแขนกุดนะคะ แล้วก็มีผมมัดอยู่ด้านหลัง มีดาบอยู่พาดอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนของหน้าตานะคะ จมูกโด่งนะคะ แล้วก็เอ่อมีคิ้วตานะคะ คิ้วแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่ปากก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกคนคะ แชงคูสจาก One Piece มาแล้วนะคะ ตามคำขอเลยค่ะ น้องๆหลายคนอยากจะให้วาดนะคะ ก็จะวาดเป็นเอ่อหน้าที่หันเอียงนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นแบบตอนที่ผมปลิวนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะวาดเป็นผมเส้นโค้งแบบนี้นะคะ มาโดนที่ใบหน้านะคะ ด้านนี้เนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือปลิวนะคะ คือผมปลิวทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะวาดเป็นเส้นคลื่นนะ เส้นโค้งสลับกันไปมานะคะ คิ้วก็จะเฉียงขึ้นนะคะ จมูกโด่งนะ แล้วก็พี่เปลี่ยนปากกานะคะ เป็นอันที่เล็กลงนะคะ เป็นด้ามที่เล็กลง แล้วก็มาวาดเอ่อดวงตานะคะ ชั้นตา แล้วก็เอ่อส่วนของจมูกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปาก แล้วก็รวมถึงเติมหนวดเคราด้วยนะคะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ
一番乗り夢見る心は超でかいつまないことが
จากคลิปไททันหญิงนะคะ มีน้องขอให้วาดแอนนี่ต่อเลยนะคะ พี่ก็จะเริ่มจากส่วนผมนะคะ ผมจะค่อนข้างปิดใบหน้าทั้งสองข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ใบหน้าเนี่ยก็ตรงคางจะค่อนข้างแหลมนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่ผมส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะรวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็เอ่อลงมาที่ส่วนคอนะคะ จะเห็นกล้ามเนื้อคอด้วยนิดหน่อยนะคะ ใส่แต่คอเสื้อ ส่วนหน้าตานะคะ เขาจะทำหน้าแบบหน้าเฉยๆ นิ่งๆนะคะ ตามสไตล์ของแอนนี่นะคะ แต่คิ้วตรงนะคะ แล้วก็เปิดตาหน่อยนิดนึงนะ แล้วก็จมูกโด่งนะคะ ปากก็มีความคว่ำเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้รูปแอนนี่แล้วนะคะ ในใครชอบแอนนี่จากไททันหรือว่าใครชอบเทพไททันบ้างคอมเมนต์บอกมาหน่อยจ้า
Devils seem to massacre so easily. We'll stand and fight, we're never backing down. We'll offer up, we'll offer up, we'll sacrifice until our heart.
วาดโซโรกันนะคะ เริ่มจากส่วนใบหน้านะคะ ค่อนข้างมีมุมเหลี่ ยมด้วยนะคะ นิดนึงนะ แล้วก็ใส่ด้านบนนะคะ ที่เป็นส่วนผมตกลงมาแค่นิดเดียวเป็นแหลมๆนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะมีผมชี้แหลมขึ้นไปเลยนะคะ เรียงกันไปเลยก็คือโค้งไปเลยนะคะ เป็นแหลมทั้งหมดเลย เสร็จแล้วก็ค่อยมาใส่ส่วนด้านล่างนะคะ เอ่อ เป็นส่วนกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อคออะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดนะคะ สำหรับโซโลนะคะ พอส่วนหน้าตานะคะ ก็จะใส่เส้นนะคะ เส้นที่หน้าผากจะเยอะนิดนึง แล้วก็คิ้วจะเอียงขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นตาแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ใส่จมูกเป็นเส้นตรงลงมานะคะ ปากยิ้มกว้างนะคะ ก็จะได้แล้วรูปโซโลนะคะ คาเนกิครับ ได้ครับ วันนี้นะคะ เราก็มาวาดคาเนกิกันนะคะ เริ่มจากส่วนใบหน้านะคะ แล้วก็วาดส่วนที่ปิดใบหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ปิดส่วนตาหรือว่าส่วนปากนะคะ วาดฟันทีละซี่ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนตาอีกข้างหนึ่งเนี่ย เราก็จะวาดเป็นตาจริงๆของเขาอะนะคะ ซึ่งจะค่อนข้างเฉี่ยวนิดนึงนะคะ ทั้งตาทั้งคิ้วเลย ส่วนในตานะคะ พี่ก็จะใช้สีแดงมาใส่ทีหลังอีกทีนึงนะคะ ส่วนผมเนี่ยก็จะมีผมม้าเป็นแหลมๆเส้นเล็กๆค่อนข้างเยอะนะคะ ใส่เส้นเข้าไปประดับค่อนข้างเยอะเลยเช่นกันนะคะ เพราะว่ารายละเอียดตรงส่วนนี้ก็จะมีให้เห็นอยู่แบบชัดๆเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ลงมาที่ส่วนคอนะคะ ส่วนบ่านะคะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนคะ วันนี้นะคะ มาตามคำขอแล้วนะคะ วาดคุรามะจากเรื่องนารูโตะนะคะ ก็ส่วนใบหน้านะคะ จะเป็นจุดเด่นที่สุดเลยของคุรามะนะคะ เราก็จะค่อนข้างใช้เวลากับส่วนใบหน้านิดนึงนะคะ มีการ ถมสีดำ
Feel like Naruto, I hit you with a jutsu fairy tale like Lucy and Natsu.
เป็นแถบเอ่อ ช่วงตา จนถึงหูนิดนึง นะคะแล้วก็
No P S four, rather play with my Wii U.
ใส่ฟันแหลมๆเป็นสามเหลี่ยม
Goober beat, but the vocals all brand new.
ด้วยนะคะเล็กๆแบบ
In the stew, cooking up like it's ramen.
นี้เลยนะ แล้ว ก็
Hang with my bros like Batman and Robin.
เอ่อ มาตกแต่ง ส่วนใบหน้าที่ เป็นเส้นเป็นเส้นหยัก
Beyblade with it, let the metal spin.
เล็กน้อยนะคะ
This song for blessings, say amen.
ส่วนแขนนะคะใส่
Feel like Naruto, I hit you with a jutsu fairy tale like Lucy and Natsu.
กล้ามนะค่อยๆใส่ เส้นโค้งทีละข้อทีละข้อแบบ
No P S four, rather play with my Wii U.
นี้นะคะแล้วก็
Goober beat, but the vocals all brand new.
ส่วนมือนะคะก็จะ มีเล็บ
In the stew, cooking up like it's ramen.
แหลม นะคะยาว แล้วก็สองข้างเลยนะคะ
Hang with my bros like Batman and Robin. Beyblade with it, let the metal spin.
ต่อ จากนั้นนะคะเราก็มา
This song for blessings, say amen.
เติมส่วนหางนะคะ ที่
Look at the ice on my wrist.
มีหลายหางมากๆเลย
Bust down. That boy shot, but he missed.
นะคะแล้วก็
Dummy.
เอ่อ โค้งขึ้น
My shorty cute, she sun kissed.
ไปนะคะแล้วก็เอ่อ
No look past this assist.
เติมเข้าไปได้
Lonzo. Never mind, it's always adding.
ทับซ้อนกันได้เยอะๆ
Cat.
เลยนะคะ
Fly guy like Aladdin. I'm up.
ในใคร
We puff up passing. Want a feature, then it get to taxing. About that action, we get to whacking.
มีน้องขอให้วาดไซตามะนะคะ ไซตามะจาก One Punch Man เนาะ เริ่มจากส่วนใบหน้าที่เป็นวงรีนะคะ แล้วก็เติมคิ้วนะคะ บางๆนิดนึงเนาะ เป็น เอ่อ รูปเกือบจะตรงนะคะ แต่ว่าคิ้วก็จะมีความโค้งเล็กน้อย ตากับปากก็จะเป็นครึ่งวงกลม จมูกยาวๆนะคะ เสร็จแล้วก็ลงมาที่ส่วนคอนะคะ แล้วก็ เอ่อท่านี้จะเป็นท่าเหมือนกำลังบินขึ้นนะ คือทำกำมือชกอยู่นะคะ แล้วก็มีผ้าคลุมที่แบบปลิวแบบไปข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะมาวาดส่วนของเอ่อมือชกด้านหน้านะคะ ก็จะใหญ่นิดนึงเพราะว่าเป็นส่วนที่ใกล้เรามากที่สุดนะคะ ก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะดูเป็นเอ่อกำลังบินขึ้นมาทำมือชกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่กระดุมตรงผ้าคลุมด้วยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วาดแขนและมืออีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว วาดไททันจากฉากพิภพไททันกันนะคะ เริ่มจากส่วนจมูกนะคะที่เอียงขึ้นไปแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนปากนะคะจะเป็นปากกำลังอ้ากว้างๆอยู่เลยนะคะ ก็จะเน้นมีเส้นโค้ง เส้นหยักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คางลงมานะคะ ด้านล่าง เสร็จแล้วใบหน้านี้นะคะ ก็จะค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลย แล้วก็เอ่อเติมผมเนี่ยเป็นคลื่นเบาๆนะคะ มีเส้นโค้งด้านหน้าหูแหลมๆนะคะ แล้วก็เติมส่วนตาส่วนเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นารูโตะมาแล้วจ้า วาดส่วนหน้าที่เป็นเส้นโค้งแบบนี้เลยนะคะ ยาวนิดนึงเนาะ แล้วก็มีผ้าคาดนะคะ มีผมแซมเข้ามานะคะ ส่วนผมด้านบนก็จะเป็นหยักๆแบบนี้เลยนะ
Feel like Naruto, I hit you with a jutsu fairy tale like Lucy and Natsu.
คะ เสร็จแล้วนะ คะก็จะ มาใส่ส่วน
No P S four, rather play with my Wii U.
หู นะคะ แบบ นี้นะ คะแล้วก็
Bloober beat, but the vocals all brand new.
ส่วนคอด้วย
In the stew, cooking up like it's ramen.
นะคะอย่าลืมเพราะว่า
Hanging with bros like Batman and Robin.
เราจะวาด ประมาณครึ่ง ตัวนะคะ
Baby with it, let the metal spin. This song's a blessing, say amen.
ก็จะ มีเป็นแบบเหมือนเสื้อคอ เต่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ
Feel like Naruto, I hit you with a jutsu fairy tale like Lucy and Natsu.
ใส่ ลายให้เรียบร้อย แล้ว ก็
No P S four, rather play with my Wii U.
กำ มือกำหมัดอยู่ด้าน หน้านะคะ
Bloober beat, but the vocals all brand new.
ก็จะวาดมือแบบนี้
In the stew, cooking up like it's ramen.
นะคะ อ๋ออันนี้ ตกขอบกระดาษไป
Hanging with bros like Batman and Robin.
นิดนึงเนาะ แต่ ว่า
Baby with it, let the metal spin.
น้องๆสามารถ เติมอีกข้างหนึ่งได้เลยนะคะ
This song's a blessing, say amen.
เป็น เส้นลงมา
Look at the ice on my wrist.
ต่อกับข้อมือ
Bust down. That boy shot, but he missed.
นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่
Dummy.
เสื้อให้เรียบร้อย
My shorty cute, she sun-kissed. Mwah.
จากนั้น นะคะก็เริ่มไปใส่ส่วน
No look past this assist. Lonzo.
คิ้วนะคะตา
Never mind, it's always adding. Cash. Fly guy like Aladdin.
ตานี่ก็จะแบบว่ามีความ
I'm up. This money I use as a napkin.
ปลายแหลมนิดๆนะ คะแต่
Blue face, stop the capping.
ว่าก็แอบตาหวานอยู่เหมือนกันนะ
Yeah, I Shorty a blunt, we puff up passing.
เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่จมูกปากก็เรียบร้อย
Want a feature, then it get to taxing.
แล้วจ้า
About that action, we get to
ลูฟี่นะคะ จากเรื่อง One Piece มาแล้วค่ะ นอกจากส่วนใบหน้านะคะ วันนี้เราก็จะมีการเติมหน้าม้านะคะ ที่ยาวลงมาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านบนยังไม่ต้องวาดส่วนหัวนะคะ เพราะว่าเราจะใส่หมวกให้เขานะคะ ลูฟี่นะคะ ก็จะใส่เสื้อแบบเปิดตรงกลางหน้าอกนะคะ แล้วก็เห็นเส้นไหปลาร้าแบบนี้ด้วยนะ ใส่เส้นของหมวกนะคะ แล้วก็เติมลายหมวกเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เป็นเส้นๆๆนะ ก็จะได้หมวกของลูฟี่แล้วนะคะ ส่วนคิ้วนะคะ จะบางๆและเฉียงขึ้นไป ตาโตนะคะ ตาสีดำเล็กๆนะ แล้วก็ปากยิ้มกว้างๆเลยก็จะได้รูปแล้วจ้า ไหนใครชอบลูฟี่หรือว่าเรื่องวันพีซนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า วันนี้นะคะก็มาวาดอาคาสะนะคะจากดาบพิฆาตอสูรค่ะ ส่วนใบหน้านะคะเริ่มอันดับแรกแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ส่วนผมนะคะ ส่วนผมเนี่ยจะมีปลายแหลมนะคะ ก็ใส่ บางอันใหญ่นะคะ บางอันเล็กนะคะ ปลายแหลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีใส่เส้นเข้าไปประดับตกแต่งเล็กน้อยด้วยนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ลงมาที่ส่วนลำคอนะคะ แล้วก็ใส่เส้นตรงแถวบริเวณคอนะคะ ให้ดูเป็นลายเส้นแบบนี้นะคะ ตามแบบในวิดีโอนะ แล้วก็ค่อยมาใส่ส่วนของ บ่าไหล่นะคะ มีเสื้อนะคะ เป็นลักษณะนี้ แล้วค่อยไปใส่ส่วนคิ้วนะคะ คิ้วก็จะมีความเอียงขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ส่วนตานะคะ เป็นตาสองชั้นแบบนี้นะคะ ใส่ลูกตาข้างในนะคะ แล้วก็จมูกปาก ส่วนอาคาสะเนี่ยพี่ก็จะใช้สีออกน้ำเงินนะคะ มาทำเป็นลายพาดเข้าไปบนใบหน้า แล้วก็ลำคอตามแบบของตัวการ์ตูนด้วยเลยนะคะ มีน้องขอให้วาดอาจารย์โกโจมานะคะ วันนี้ก็จัดให้แล้วนะ ส่วนใบหน้านะคะ เราจะวาดลงมาแล้วก็ตรงคางเนี่ยเว้นไว้นะคะ เพราะว่ามีปกคอเสื้อสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีใส่ผ้าปิดตานะคะ แล้วก็วาดจมูกเป็นเส้นตรงลงมาปากยิ้มนะคะ ส่วนผมจะตั้งขึ้นไปนะคะ ก็จะได้อาจารย์โกโจแล้วค่ะ
場所などないから夢のはずまで泣いてないでどんな顔すればいいか分かってるだけどまだ答えてくれよ闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ愛して。
มีน้องหลายๆคนนะคะ ขอให้วาดรูปไททันเกวียนมานะคะ จากเรื่องผาพิภพไททันนะคะ ก็ไททันเกวียนเนี่ยจะเป็นส่วนของใบหน้านะคะเอ่อจะเป็นหน้ายาวยื่นออกมานะคะ ปากหน้าอะไรเงี้ยยาวยื่นออกมา แล้วก็ส่วนตากับคิ้วเนี่ยจะคล้ายๆแบบว่าตอนวาดคนเลยนะคะ ก็คือเป็นคิ้วกับตาธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ผมม้า ส่วนผมส่วนหัวข้างบนเนี่ยก็จะเล็กนิดนึงนะคะ ส่วนที่ยื่นออกมามันจะใหญ่สุดนะคะ แล้วก็จะมีจะมีอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ อาวุธเนี่ยก็คืออยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ส่วนแขนก็จะมีกล้ามเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้ไททันเกวียนแล้วค่ะ ไททันพันเมตรตามคำขอมาแล้วนะคะ ไททันพันเมตรก็อย่างที่รู้กันนะคะ เป็นไททันน่าจะตัวใหญ่ที่สุดในทุกๆไททันแล้วนะคะ เริ่มจากส่วนใบหน้านะคะ แล้วก็เอ่อเป็นตาแบบเฉียงขึ้นนะคะ แล้วก็มีหูแหลมด้วยนะคะ มีผมตกลงมาด้วยนะ แล้วก็มีเอ่อแขนนะคะ คอยาวไปข้างหลังนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเหมือนเป็นมีหนามแหลมนะคะ อยู่เรียงตามด้านหลังคอแล้วก็หลังด้วยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นประดับนะคะ ตามหน้าตามตัวนะคะ ใส่เส้นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตรงตัวนี่ก็จะใส่เส้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือตรงคออะไรพวกนี้คือเราใช้เส้นโค้งนะคะ เส้นตรงสลับกันประดับเข้าไปนะคะ ให้ดูเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะได้ไททันพันเมตรแล้วจ้า ไททันเกราะตามคำขอมาแล้วนะคะ เริ่มจากส่วนใบหน้านะคะ แล้วก็ไปที่ไรผมนะคะ แล้วก็ส่วนผมด้านบนนะคะ เอ่อ ส่วนนี้เนี่ยก็คือเหมือนตอนเป็นคนอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจะเป็นแบบว่ากล้ามใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีลวดลายแบบนี้นะคะ เติมรายละเอียดเข้าไปนะคะ ส่วนใบหน้าเนี่ยก็จะมีเส้นประดับค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงปากนี่ก็จะมีเส้นหยักเยอะหน่อยนะคะ มีเส้นหยักประดับค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับไททันนี้นะคะ แล้วก็เอ่อมีเส้นประดับแถวแถวไรผมด้วยนะคะ รวมถึงตรงคางด้วยนะคะ ก็น้องๆสามารถค่อยๆทำตามในวิดีโอได้เลยนะคะ ก็จะได้รูปไททันเกราะแล้วจ้า ใครชอบ มีน้องขอให้วาดไททันค้อนสงครามมานะคะ จากเรื่องผาพิภพไททัน วันนี้พี่ก็จัดให้แล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยเส้นครึ่งวงกลมนะคะ ที่เป็นเส้นโค้งนะด้านบนนะคะ ต่อลงมาเป็นส่วนใบหน้านะ แล้วก็เส้นด้านขวาก็จะเป็นเส้นของจมูกนะคะ แล้วก็ต่อเส้นลงมานะคะ เป็นส่วนคอนะ แล้วก็ใส่รายละเอียดนะคะ ตรงปากเนี่ยเขาจะมีเป็นเส้นซี่ๆแบบนี้ด้วยนะคะ ตานี่จะค่อนข้างมีทั้งเส้นโค้งเส้นเว้านะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะค่อยเติมรายละเอียดนะคะ พวกจุด พวกเส้นคู่ต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงตาก็จะมีเป็นเอ่อเส้นซี่เหมือนกับตอนที่วาดตรงปากด้วยนะคะ เติมทีหลังสุดเลยนะคะ สุดท้ายเราก็จะได้ไททันค้อนสงครามแล้วจ้า ไททันกรามนะคะ ที่เคลื่อนไหวเร็วมากเวอร์เลยนะคะ ส่วนใบหน้านะก็เริ่มจากส่วนหน้าผากด้านบนนะคะ ลงมา นะคะเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะคะ แล้วก็ตรงปากเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตามแบบในวิดีโอเลยนะ แล้วก็ใส่เส้นที่ส่วนหน้าผากนะคะ ต่อเนื่องมาที่ตานะคะ ตาจะค่อนข้างเอ่อเป็นแนวกว้างนะคะ แล้วก็ไม่ได้โตมากนะคะ แล้วก็ใส่ลูกตาข้างในด้วยนะ ใส่เส้นประดับใบหน้าให้เรียบร้อย ค่อยไปใส่ส่วนของผมที่ปลิวสะบัดไปด้านหลังนะคะ เป็นท่าแบบวิ่งแล้วก็ผมแบบลมพัดไปด้านหลังนะคะ ก็จะได้ไททันกรามแล้วนะจ๊ะ ไหนใครชอบไททันกรามบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า วันนี้นะคะมาวาดรุยนะคะ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะ เราจะวาดส่วนผมด้านข้างนะคะ ผมด้านข้างก่อนเพราะว่าเป็นส่วนที่ปกปิดใบหน้าเส้นใบหน้าด้านข้างนะคะ ผมก็จะมีความหยักความแหลมแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยลงมาที่ส่วนคอนะคะ จากนั้นก็ไปใส่ส่วนหน้าตาหน้าตาเนี่ยเขาก็จะมีการใส่สีสีสันเข้าไปด้วยนะคะ ทั้งแต้มจุดแดงด้วย แล้วก็ใส่สีเปลือกตาด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้พี่ว่าพี่วาดส่วนตาเนี่ยชิดกันเกินไปนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนวาดตามก็วาดตาให้ห่างกันออกมานิดนึงนะคะ ก็จะดูดีขึ้นค่ะน้องคนนี้นะคะ ขอให้วาดโรเจอร์จาก One Piece มานะคะ โอ้โห คอมเมนต์ทีหนึ่งเนี่ย คนกดไลค์เยอะ อยากให้วาดเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็จัดให้แล้วนะคะ เอ่อ เป็นราชาโจรสลัดด้วยนะคะ โกลดีโรเจอร์ หรือว่าโรเจอร์จาก One Piece ของเรานะคะ ก็ใบหน้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็หนวดเนี่ยก็ โอ้โห เป็นเอกลักษณ์แบบเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็แบบ เอ่อ เฉียงออกข้างทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็ดวงตานะคะ ก็จะมีการถมสีดำเข้าไปด้วย แล้วก็มี เอ่อ ริ้วรอยเล็กน้อยบนใบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ผมเขาจะชี้ออกข้างทั้งสองข้างนะคะ ใส่เคราอีกเล็กน้อยด้วยนะคะ ก็จะได้รูปของโรเจอร์นะคะ จาก One Piece แล้วค่ะ ใครชอบบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า
一番乗り夢見る心は超でかいつまないこと
กรกับคิรัวนะคะ คู่กันมาแล้วจ้า พี่เพิ่งเคยดูเรื่องนี้นะคะ โอ้โห ติดมากนะคะ ชอบมาก มาแรงนะคะ ก็คือชอบมากกว่าเรื่อง เอ่อ โอตาคุน่องเหล็กอีกนะคะ ที่เคยบอกไปในคลิปหนึ่งนะคะ ว่าชอบที่สุดนะ ก็ตอนนี้เรื่องนี้นะคะ ชอบที่สุดเลยนะคะ Hunter Hunter นะ เอ่อ สำหรับกรนะคะ ก็วาดส่วนใบหน้าผมชี้แหลมนะคะ แล้วก็หน้าแบบกำลังคิดอยู่นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นคิ้วแบบว่าแหลมๆนิดนึง ก็ตาโตนะคะ ส่วนคิรัวนะคะ ก็พอวาดส่วนใบหน้าเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเป็นแบบ เอ่อ แหลมนะคะ แล้วก็กว้างนะ แล้วก็ เอ่ ลงมาส่วนคอนะคะ ส่วนตัวก็จะผอมๆนิดนึง ตาโตหางชี้ขึ้นนะคะ ก็จะได้รูปกรกับคิรัวเพื่อนซีปึกแล้วจ้า ใครชอบ